ชาวบ้านนะครับมีการร้องเรียนนะครับว่าไม่มีใครเหลียวแลเลยนะครับแล้วก็มีการหยุดดับไฟนะครับรอ standby เหตุโรงงานไม่ให้ความร่วมมือครับ จากกรณีเหตุเพลิงไหม้โกดังอัดและเก็บกระดาษรีไซเคิลนะครับของบริษัทไทยพีทพัฒน์ไทยแลนด์จำกัดตั้งอยู่เลขที่ 550 หมู่ที่ 3 ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับซึ่งเป็นบริษัทบีบอัดกระดาษรีไซเคิลซึ่งเจ้าของโรงงานก็เป็นชาวจีนที่ผ่านมานะครับตามที่เรามีการเสนอข่าวนะครับในที่ผ่านมาแล้วความคืบหน้าล่าสุดครับผู้สื่อข่าวก็ได้ไปพบกับนางขันเชิงจารีบูรณภาพนะครับอายุ 70 ปีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ติดกับโรงงานที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ครับพบว่าได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเลยทีเดียวโดยพบว่ามีควันไฟแล้วก็กลิ่นเหม็นนะครับรวมทั้งผงเถ้าถ่านที่เกิดจากไฟไหม้กระดาษก็ลอยไปทั่วบริเวณบ้านรวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่นอกบ้านก็จะมีคราบฝุ่นนะครับมาเกาะจนขาวโพลนไปทั่วเลยแล้วชาวบ้านก็บอกว่าเหมือนกับมีหิมะตกในบริเวณนั้นเลยนะครับ
อืมค่ะ
ส่วนภายในบ้านเนี่ยก็ยังมีเศษฝุ่นมาเกาะจนเกิดความสกปรกไปทั่วห้องซึ่งก็เป็นแบบนี้ตลอดทั้งวันครับ ทางด้านของนางขันเชิญนะครับก็ยังบอกอีกว่าตอนนี้ตัวเองก็มีความเดือดร้อนอย่างหนักแล้วก็เดือดร้อนมากพูดอะไรไม่ถูกแล้วทั้งโมโหแล้วก็ทั้งเครียดตอนนี้ทั้งฝุ่นหรือว่าควันไฟจากโรงงานที่ไฟไหม้ก็ลอยฟุ้งไปทั่วบริเวณบ้านตลอดทั้งวันไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรทั้งกลิ่นเหม็นกลิ่นควันไฟนอนไม่หลับครับและตนก็เป็นกังวลว่าถ้าเกิดไฟลุกขึ้นมาอีกครั้งจะต้องทำอย่างไรจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลนะครับว่าจะช่วยเหลืออย่างไรได้บ้างแต่ก็ไม่มีหน่วยงานไหนที่จะเข้ามาสอบถามเลยทั้งสภาพอากาศแล้วก็กลิ่นเหม็นทั้งนี้ครับท่านก็บอกว่าวอนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเป็นการด่วนสักทีครับ